อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
ท่ามกลางสภาพภูมิประเทศเป็นเนินสไลลดหลั่น ประดุจคลื่นภูเขา ปกคลุมด้วยทะเลหมอกในฤดูหนาว รายล้อมด้วยหมู่สนสูงตระหง่าน แมกไม้หลากหลายพันยืนตระหง่านดุจแถวทหาร คอยต้อนรับผู้มาเยือน เป็นพื้นที่สีเขียวที่ยังคงเหลืออยู่บริเวณเขาค้อ นั่นคือศูนย์พัฒนาศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าแคมป์สน ศูนย์พัฒนาศาสนาเป็นหน่วยงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สังกัดส่วนธรรมนิเทศ สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม เป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าวิจัย และการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสำหรับพระนิสิต นักศึกษา นักเรียน คณาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และประชาชนทั่วไป ศูนย์พัฒนาศาสนาตั้งอยู่ที่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ราว 2,000 ไร่ เดิมเป็นของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ปัจจุบันเป็นที่ราชพัสดุ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ขอเช่าเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และปลูกป่ารักษาธรรมชาติ ผู้ที่ริเริ่มพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์การปฏิบัติธรรมคืออาจารย์พรรัตนสุวรรณ อาจารย์พรรัตนสุวรรณได้บรรพชาณพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2478 ได้ศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา กระทั่งสอบได้เปรียญธรรม 6 ประโยค และอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2481 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นได้ลาสิกขาบทเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ขณะอายุได้ 36 ปี เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ พุทธศักราช 2498 ได้เป็นอาจารย์บรรยายวิชาธรรมประยุกต์คณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขณะอาจารย์พรเป็นอาจารย์ในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ได้ก่อตั้งสำนักธรรมวิจัย โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ โรงพิมพ์วิญญาณ มูลนิธิส่งเสริมการสอนพระพุทธศาสนาสำหรับเด็กและเยาวชน พร้อมตั้งปณิธานที่จะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับพระนิสิตและประชาชนทั่วไป ภายในพื้นที่แคมป์สน ปีพุทธศักราช 2518 อาจารย์พรรัตนสุวรรณได้ซื้อสิทธิ์ครอบครองบริเวณแคมป์สนจากชาวบ้าน และดำเนินการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรม โดยวางผังการใช้งานแบ่งเป็นเนินต่างๆตามความเหมาะสม ประกอบด้วย เนินแคมป์ที่พัก เป็นที่ตั้งโรงครัว โรงอาหาร และเป็นที่พักสำหรับคฤหัสถ์รายล้อมด้วยสนอายุกว่า 200 ปี ยืนสะพรั่งคอยปกป้องคุ้มครองผู้มาเยือน เนินหอประชุมและที่พักสงฆ์เป็นอาคารหลังแรกที่ได้ก่อสร้างในศูนย์พัฒนาศาสนา หอประชุมหลังนี้ใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลที่อบรมรับแขก หอฉัน และที่ปฏิบัติธรรม บริเวณใกล้เคียงมีกลุ่มกุฏิหลังเล็กๆทรงไทย และตึก3ชั้นทาสีแดง เรียกชื่อว่าตึกแดง ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นห้องสมุดพรรัตนสุวรรณ และเป็นที่ตั้งสถานีวิทยุชุมชนพัฒนาศาสนาแคมป์สน ระบบ FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ เนินพระเจดีย์ก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมวิญญาณบรรพไทย ให้เป็นพลังความดีแห่งพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทย ทำลายล้างพลังชั่วร้ายทั้งปวง ให้แผ่นดินไทยคงอยู่ชั่วกาลนาน ซึ่งมีเจดีย์อิสรภาพตั้งตระหง่านสวยเด่นอยู่ตรงกลาง เจดีย์อิสรภาพนี้วางศิลาฤกษ์ในวันวิสาขบูชา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 และใช้เวลาถึง 15 ปีจึงแล้วเสร็จ มีขนาดฐานกว้างด้านละ 3 วา สูง 7 วา 2 ศอก เป็นแบบเจดีย์ 3 สมัยรวมกันคือ ฐานปัทมสิงห์แบบสมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในบรรจุดินศักดิ์สิทธิ์จากพุทธสถาน และสังเวชนียสถานทั้ง 4 ตำบล กับดอกไม้และดินจาก 72 จังหวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย ช่วงกลางองค์พระเจดีย์เป็นแบบเจดีย์วัดเจ็ดแถว สมัยกรุงสุโขทัย บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธนิรันตรายทั้ง 4 ทิศ ส่วนยอดเจดีย์มีรูปแบบจากเจดีย์วัดชนะสงคราม ครอบด้วยฉัตร 9 ชั้นบนยอดนภศูล ด้านหน้าพระเจดีย์มีแผ่นหินแกรนิตขนาดใหญ่ บันทึกเรื่องราวการก่อสร้างพระเจดีย์อิสรภาพ อนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มอบที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งองค์พระเจดีย์ให้เป็นสมบัติของกองทัพไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีสวมฉัตร9ชั้นยอดนภศูล เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 เนินพ่อขุนผาเมือง เป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง กษัตริย์ผู้ให้ผืนแผ่นดินแรกแก่ชาวไทย เป็นแบบอย่างของกษัตริย์นักรบที่ต่อสู้และเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทย เนินป่ามาฆบูชาและศาลากรรมฐาน เป็นป่าสนกลุ่มแรกที่ปลูกใกล้เนินพระเจดีย์ เป็นสน3ใบ ปลูกกลุ่มละ3ต้น หมายถึงชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หรือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นร่มเงาและเป็นที่พักของพระสงฆ์ผู้มาปฏิบัติธรรม บริเวณป่าสนนี้ได้ก่อสร้างแท่นปูนจำนวนมากไว้ เพื่อสะดวกในการกางกลด ส่วนศาลากรรมฐาน เป็นอาคารอเนกประสงค์อีกหลังหนึ่ง ที่ก่อสร้างกลมกลืนกับบริเวณชายป่าสนมาฆบูชา เป็นอาคาร2ชั้น ใช้เป็นที่บำเพ็ญจิตภาวนา หอฉัน จันสุภฤกษ์ คุณชัดชัย จันสุภฤกษ์และครอบครัว ได้บริจาคเงินให้ก่อสร้างหอฉัน เป็นอาคาร2ชั้น ชั้นล่างใช้เป็นที่สำหรับฉันภัตตาหาร ส่วนชั้นบนใช้เป็นที่พักสำหรับผู้เข้าอบรมและปฏิบัติศาสนกิจ หอพระธรรมคัมภีร์ เป็นอาคาร2ชั้น ชั้นล่างเป็นที่เก็บพระธรรมคัมภีร์และหนังสือต่างๆ ชั้นบนใช้เป็นห้องประชุมอเนกประสงค์ เนินพระสังฆเถระ รอบฐานของเนินนี้ตัดเป็นขั้นๆ ยอดเนินคือกุฏิพระสังฆเถระ เป็นกุฏิไม้สักทรงไทยล้านนา สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ 25 ปีศูนย์พัฒนาศาสนา ณ จุดแห่งนี้ จะมองเห็นพระเจดีย์อิสรภาพ สวนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสระน้ำใหญ่ได้อย่างชัดเจน โดยมีภูเขาแก้วเป็นฉากดูเข้มแข็ง เนินพระธรรมจักร อยู่ตรงข้ามกับเนินพระสังฆเถระ โดยมีสะพานมรรคแปดเชื่อมต่อ เป็นลานขนาดใหญ่ ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์ มีหอพระปรางแสดงพระธรรมจักรอยู่ตรงกลาง รายล้อมด้วยหมู่สนและแมกไม้นานาพันธุ์ ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ที่จะสร้างศูนย์พัฒนาศาสนาแห่งนี้ ให้เป็นที่ศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติธรรมที่ครบวงจร อาจารย์พรรัตนสุวรรณ จึงอุทิศตน ทุ่มเทให้กับศูนย์แห่งนี้ด้วยชีวิตจิตใจ 18 ปี ศูนย์พัฒนาศาสนา ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่แห้งแล้งไม่มีต้นไม้ ก็กลับฟื้นคืนเป็นผืนป่าธรรมชาติที่สวยงาม เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า และแหล่งการเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และการศึกษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาศาสนา ได้พัฒนาสถานที่ให้พร้อมรองรับการปฏิบัติธรรมของพระนิสิตและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ตามเจตนารมณ์ของอาจารย์พรรัตนสุวรรณ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมูลนิธิพรรัตนสุวรรณ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีอาจารย์ศรีเพ็ญจตุทศรีเป็นเลขานุการมูลนิธิ ซึ่งได้ช่วยเหลือและส่งเสริมกิจกรรมของศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สนมาตลอด เพื่อให้งานศูนย์พัฒนาศาสนาได้มีการพัฒนาไปในทุกด้านสมเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้ง ในปีพุทธศักราช 2550 เป็นปีที่ 32 ของการก่อตั้งศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เหล่าศิษยานุศิษย์ จะสานต่อเจตนารมณ์ในการพัฒนาสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และศูนย์ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และผู้ใฝ่ธรรมให้ยิ่งใหญ่ต่อไป